หลังจากตื่นนอนมามื้อนี้ก็รู้สึกว่าปวดหัวมากๆค่ะทุกคน ก็ได้ไปสั่งกาแฟเซเว่นมาเติมพลังก่อน พอได้กินกาแฟแค่นั้นละทุกคนค่ะ บอกเลยว่ามีกำลังวังชาขึ้นมาแบบ 100% เลย พอได้เติมคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายแค่นั้นละค่ะทุกคนค่ะ อาบน้ำ สระผม ซักผ้า เอาขยะไปทิ้ง ถอนหญ้าหน้าบ้าน แบบทำทุกอย่างเลย มื้อนี้ก็ทำหลายอย่างมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ บ่ว่าจะเอาขยะไปทิ้ง ซักผ้า ถอนหญ้าข้างบ้านเนาะค่ะ คือลุยงานเต็มที่เลย ที่มีเวลามาถอนหญ้าแบบนี้ก็ย้อนว่าลูกกลับบ้านต่างจังหวัดค่ะ น้องปิดเทอมก็เลยเอาไปส่งไว้กาฬสินธุ์ทั้งสองคนเลยค่ะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติน้องอยู่ก็จะบ่มีเวลามาถอนหญ้าแบบนี้แน่นอนค่ะ เวลาน้องหลับผึ้งก็จะเอาเวลาไปถ่ายคลิป แล้วก็ซักผ้า เก็บกวาดบ้านถูบ้าน เวลาก็เบิดไปละค่ะ คงจะบ่มีเวลามาถอนหญ้าแบบนี้แน่นอน แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีได้ฤกษ์ถอนหญ้าพอดีค่ะทุกคนค่ะ คือมีสต็อกคลิปไว้เยอะมากๆแล้ว ก็เลยเอาเวลาส่วนหนึ่งมาถอนหญ้าเนาะค่ะ แล้วผึ้งก็ไปได้ตัวนี้มาค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้คือผ้าคลุมกำจัดวัชพืชเนาะค่ะ พอผึ้งถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผึ้งก็จะเอาผ้าตัวนี้คลุมหน้าดินไว้เลยค่ะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้หญ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเนาะค่ะ แล้วช่วงนี้ชลบุรีคือฝนตกบ่อยมากๆค่ะทุกคนค่ะ หญ้าก็คือขึ้นเร็วมากๆเลย ปกติก็จะมีพลาสติกคลุมหน้าดินไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันบางมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แป๊บๆมันก็ขาด แล้วผึ้งก็เลยได้ไปกดสั่งผ้าคลุมกำจัดวัชพืชตัวใหม่มาค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าหนามากๆเลย พอปูมาถึงตอนนี้ทุกคนรู้บ่คะว่าเกิดอีหยังขึ้น แน่นอนค่ะว่าผ้าคลุมของผึ้งบ่พอค่ะทุกคนค่ะ ก็จะได้ไปกดสั่งเพิ่มมาอีกอันนึงค่ะทุกคนค่ะ มาปูให้มันเต็มไปเลยเนาะ หญ้าจะได้บ่เกิดค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจพลาสติกคลุมหน้าดินคือกันกับในคลิปนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายมือตรงปกแน่นอนค่ะ